ครับสวัสดีทุกๆคน นี่ ผมใคร่ขอ ความ ร่วมมือร่วมใจ ถ้าหากว่าท่านได้เห็น คลิป
ค่ะนี่ก็
ของท่านแล้ว
ขอต้อนรับนะคะ
ขอกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคน ที่มาในงานลอยกระทงครั้งนี้
มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
จะมีจะมี น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ด้วยความยินดี
จะมีความร่วมมือว่า ใครที่ พบเห็นคลิปนี้ขอความ ร่วมมือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หวังว่าทุกคน จะได้ มีมีใจ อันหนึ่งอันเดียวกัน
คุณวุฒิทางด้านของ
ความต้องการคือ อยากจะให้ท่านทุกคนที่มาในงานครั้งนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงาน วัฒนธรรมของเราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พวกท่านที่มา ในงานนี้ขอทุกคน จงโชคดีมีเงินมีทองถ้าใครกดติดตามแล้วจะมีความมั่นคง จะมี ความ เจริญก้าวหน้า และมีเงินมีทอง ดังนั้น ทีมงานของ เรา ค่ายขอความร่วมมือร่วมใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ
เริ่มจากลำดับนะครับการขึ้นเวทีในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โหวันนี้เตรียมพร้อม
ถ้าว่าใครกดติดตามแล้ว คนนั้นจะมีโชคจะมีลาภจะมีความมั่นคงจะมีชีวิตก้าวหน้าขอความกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ก็ ช่องของเรา นั้นเรา มีชื่อว่ามีชื่อว่าเราตั้งชื่อว่า สื่อสาร วัฒนธรรมทุกๆชนเผ่า หรือว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมของเรา ทุกๆชนเผ่าไว้เพื่อลูกเพื่อเพื่อหลาน ในร้อยปีข้างหน้า เพื่อไม่ให้สูญ วัฒนธรรมสูญสูญเสียหรือสูญหายไปจากในแผ่นดินของเรานี่ ทีมงานของเราจึงเก็บภาพนี้เพื่อระลึกถึง ในงานเฉลิม ฉลอง ในงานลอยกระทงที่ ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ประชาสัมพันธ์ครับ
ทีมงานของเรา ขอ ความร่วมมือร่วมใจขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ได้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ส่งตูนได้ที่กองอำนวยการนะครับในเวลานี้ด้วย
สวัสดีอีกครั้ง สวัสดีถึงพ่อแม่พี่น้อง เยาวชน อำเภอเวียงแก่น ทุกๆท่าน ถ้าหากว่าท่านได้ได้เห็นในคลิปนี้แล้ว ทีมงานของเราขอ ให้ทุกท่าน จงร่วมมือร่วมใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ทีมทีมงานของเราได้เก็บภาพของท่านไว้เพื่อ ในอนาคตท่านจะได้กลับมาดูว่า ในช่วง ในช่วงลงลอยกระทงวันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกายนพศสองห้าหกห้า หกสิบปีข้างหน้าท่านได้ กลับมาดูว่ามีอะไรแปลกๆมีอะไรที่ ระลึกหรือว่ามีอะไรที่มัน มีความสำคัญยังไง ให้ ทุกๆคนในอำเภอเวียงแก่นของเราได้ใครได้เห็นก็ขอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ทีมงานของเราได้ จะมีเป้าหมายสื่อสารวัฒนธรรม ทุกๆชนเผ่าไว้อนุรักษ์ไว้เพื่อไม่ให้สูญ สูญเปล่าใน แผ่นดินของประเทศเราและก็ในอำเภอเวียงแก่นของเรา มี ในอำเภอของ เราในอำเภอเวียงแก่นของเรามีวัฒนธรรมหลากหลายชาติพันธุ์ คือขมุ หมู เมี่ยง ในไทยหรือ ไทยเมือง แล้วก็มีมีอีกหลายๆชาติพันธุ์ที่นับไม่ถ้วน ดังนั้นทีมงานของเราจึงเก็บผ้าของท่านไว้เพื่ออนาคต เพื่อเป็นวัฒนธรรมของ ชาวอำเภอเวียงแก่นของเรา ดังนั้นทีมงานของเราจึงขอ ร่วมใจร่วมมือกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาก ทุกๆคนที่มีมีหน้ามีตามาในงานนี้หวังว่าทุกคนจะมี ใจ จะมีความรักความสามัคคี เรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของผมด้วยนะครับ ถ้าดูซิมันสนุก มีความสนุกสนาน ขนาดไหน ชาติพันธุ์ไทยหรือชาติพันธุ์ขมุชาติพันธุ์หมู มี หลายๆชาติพันธุ์ที่มัน มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน เฉพาะ เผ่าของของใครของมัน ชาติพันธุ์ ต่างๆมันมีเอกลักษณ์ของของ ของมัน ดังนั้นทีมงานของเราค่ายขอ อวยพรให้ทุก ทุกคนที่มาในงานลอยกระทงครั้งนี้จงประสบแต่ความ เจริญความมั่งมี ตลอดไป ขอสวัสดีนะครับโชคดีทุกคน เออแน่นอน อยู่ถอเก๋กงเต้เน นี่จอไม่บ้านเลย是จอตู้ชายหลัว เอ่อnhớ cho huynh tiêu là是huynh lén là是nhớ thông căn tu nó do lên từ phụ ờ bê kế ลอยกระทง เดออำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายยอรู้ตำบลท่าข้าม เอ่อ ขอ ช่วยเลยบ้าน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตัวไป จอวัวหรือ ยมั่วเก๋ วัวจงดันดาว เขาเก๋เจ้าเก๋ หลัวnhớ cho đời ในชนเล่นจตู ไป จอตู้วัวหรือหรือ是ไปจอตู้ YouTube 到啊，太内จอดัวหรือ是内ยังอยากหรือใจเจียหรือนูหรือชอง รู้ใจว่าเถาก็เราก็อยู่ตอนที่จบข้างเราใช้ก็รู้ ก็รู้เจนั่นอยู่ว่านู่นนก็ตอนตัวเดินขบวน งานลอยกระทง แต่อยู่ว่าอีเขาเชา เจียอยู่ว่าอีเขาเชาจีเจียแต่ ก็เตา มั่วตัวแกจีเจิ้นจีเรารู้ได้รู้ชาวเรา是รู้เร่รู้รอก็เตาเต่าทั่ว ป้าจอ เท่าจ่อ เราหมู่ จ่ารู้งานลอยกระทง是ป้าเท่างานรู้ลอยกระทงนะโน กูว่าเจ เจเชื่อแต่เนี่ยในอยู่ป้าเท่างานกูช่อง YouTube Xav paub channel ย่อเล่นที่ปอเฮาป้ากดติดตามตรงกูเทีย ไอ้จอไม่มั่นหรือสิจอยาวชนหรือสิจอตุ้นใส่รัวชวนเล็กชวนตู เอ่อกู ที่เลยอยู่ตัว เอ่อให้จอทอทอเกกงเตกงเชียเตอเน่จอตุ้นใส่รัวชวนเล็กชวนตู เนี่ยเน่เน่ปอเน่จอคลิปเนาะ เนี่ย ใน有从些的，呃，古有可能叫路路接一波上到当地，只么有抓，呃，古开中内从内从多，要点内头到把，呃，内叫，呃，给工地超งานเอ่อจอล้อ 那是จอผู้หลักผู้ใหญ่ เนโนในตอนตัวกงเตช่องงานรู้งานลอยกระทงเนโน ท้อก่อนในเสดชวนเล็กชวนโตเตานกการเยอะรอง ยอเล็กที่เตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยตื่นได้อยู่ มั่วจะเก๋ รองมั่วรู้ในรองจอยาตอนได้ก็จีท้องจีมอจีเก่งจีสายจีลง จีจะเก๋โยเชีย พอที่เลยถอว่า เอ่ออีจงมงทงการดู ยอเล็กที่เอ่อปอ เอ่อไป รู้งานนอเลยถอในเอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ subscribe จกูเอ่อ Xav paub channel อยู่บนลูกว่านี่จะได้จงนั่นดาว ขอ ประช สัมพันธ์ให้พี่น้อง เอ่อท่านหลายพี่น้องคนไทย ทั่วประเทศ ทีมงาน ยูทูบเบอร์ของของเราขอใคร่ขอความ ร่วมมือร่วมใจ ขอให้ท่านจง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ ทีมงานของเราได้เก็บภาพของ ในงานลอยกระทงในครั้งนี้เพื่อ อนุรักษ์วัฒนธรรมของทุกๆชาติพันธุ์ เช่น ขมุไทยลื้อม้ง เมี่ยง ทุกๆชาติพันธุ์ที่ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี้ ถ้าใครได้เห็นก็ขอความกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานของเราด้วยนะครับผม ดังนั้นจึงขอ ความร่วมมือมาจากท่านทุกทุกท่านทุกคน แม่บ้าน พ่อบ้านเยาวชน หนุ่มๆสาวๆทุกท่านที่มีเครื่องโทรศัพท์ขอ หนึ่งเครื่องหนึ่งติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านจง ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานของท่านด้วยนะครับผม ขอเจอเนจีกิเตนิจาและสิจอแม่บ้านและสิจอเนเจโทเลโทตูวันในตัวเดลุงานเด ลอยกระทงเดเป้อำเภอเวกันจังหวัดเชียงรายเดนอ ยาในปอในจอดัวเดนอก็ สาถอก็ใน อ่าป้าจัวก็ไลค์กดแชร์กดติดตามตัวกูช่อง YouTube สาเป้า Channel กูยกเขาในจอดัวโนเจีย ว่าชาวจอจอลู่งานแต่นอ ยาลินดาเทียลิติวทอเน่สดายป้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามจอ กูช่อง YouTube สาเป้า Channel ยมมารู้ว่าจนดาวตัวเน่โทเลทุตู ยาลินดา กูสาเป้า Channel เทเลอยู่ สาฝงก็มงโจเน่ยอลิที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยก็ทุนได้เตาตัวเกรงเตารุ่นในรงเตาตัว เอ่อก็มงรง
พ่อแม่พี่น้อง
เอ่อเทเลมัวหลัวจนเตา
บ้าน และกระทง
สาได้นกการยรง
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน